สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอขอบใจนะครับนะที่กดมาติดตามช่อง Krunan Channel นะครับนี่นะครับ Krunan Channel K R U N A N C H A N N E L นะครับลูกนะฝากบอกต่อด้วยนะว่าช่อง Krunan Channel เนี่ยนำหนังสือนี้นะครับเนี่ยเล่มเหลืองๆนะครับชื่อชื่อหนังสือว่า New Say Hello นะครับเล่มหนึ่งถึงเล่มหกเลยนะครับนะนำมาสอนให้กับนักเรียนฟรี เข้ามาติดตามดูกันได้เลยนะครับ คำสั่งบอกว่า trace and match นี่คำอ่านนะ trace แปลว่าเขียนตามรอยประ match จับคู่นะครับให้เขียนตามนะครับแล้วก็จับคู่ นักเรียนก็เขียนตามเลยนะครับตัว T นะครับ ตัว A นะครับคุณครูเขียนกับเมาส์เขียนไม่สวยนะตัว L สองตัวหรือเรียกว่า double L ก็อ่านว่า tall ตัว T เท่ากับทอทหารนะครับลูกวิธีอ่านตัว A เท่ากับสระอนะ ตัว L สองตัวก็เท่ากับลอลิงสองตัวเพราะฉะนั้นอ่านยากก็เลยใส่การันต์สักตัวหนึ่งก็เลยอ่านว่า tall แปลว่าอะไรครับแปลว่าสูงเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ขีดเลยนะครับนี่สูงที่สุด slim นะครับก็ขีดให้แล้วนะครับแปลว่าเพรียวแปลว่าผอม plump นะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าอวบหรืออ้วนก็ขีดมาที่ลูกผู้หญิงคนนี้นะครับอวบอ้วน short นะครับแปลว่าเตี้ยทั้งหมดนี้คนนี้เตี้ยกว่าเพื่อนนะครับอย่าแปลว่าสั้นนะเพราะบางประโยคแปลว่าสั้นก็ขีดมาที่เตี้ย แล้วก็มาเขียนตามรอยประนะครับ trace นะครับแปลว่าเขียนตามรอยประหรือว่ารอยปรุรอยประนะครับเนี่ยนะครับ ก็เขียนเลยนะครับอ่านว่านะครับนี่อ่านว่า I am plump นะครับ I am plump นี่คนนี้เป็นคนพูดนะครับนะก็แปลว่านี่คำอ่านนะแปลว่าฉันอ้วนหรือฉันอวบนะ แล้วก็พูดต่อว่า she is slim นะครับนี่คนนี้พูดนะครับคำพูด อ่านนะครับก็ขีดทับไปเลยนะลูกนะไม่ว่ากันนะนี่คือคำอ่านนะครับอ่านว่า she is slim สำหรับประโยคนี้นะ แปลว่าหล่อนหุ่นดีหรือเพรียวนะครับ she แปลว่าหล่อน is ไม่ต้องแปลนะครับ เป็น verb to be slim แปลว่าผอมหรือเพรียวหรือหุ่นดีนะครับนะ I am short นะครับคนนี้พูดว่านี่คำอ่านอยู่นี่นะครับนะคุณครูมาเขียนไว้นี่เลย อ่านว่า I am short I แปลว่าฉัน am ไม่ต้องแปลนะครับ short แปลว่าเตี้ยนี่คือคำแปลนะฉันเตี้ย แล้วคนเดิมนะครับก็พูดต่อว่า he is tall นะครับนี่คำอ่านนะตัวสีเหลืองนี่คำอ่าน he is tall คำแปลนะครับเขารูปร่างสูงหรือเขาสูงนะครับเขาในที่นี้คือเขาผู้ชายนะครับนะไม่ใช่ภูเขาข้างบ้านนะไม่เกี่ยวนะครับนะ โอเคนะลูกครูอภินันท์สอนเร็วเลยนะครับสำหรับหน้านี้ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบนะครับ เจอกันหน้าที่ยี่สิบเก้าต่อครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.